นะครับ พูดเร็วไม่ได้ครับ ลิ้นพันกัน <laughs> บรรยากาศสวยงามมาก โอ้โห ประดับประดากำแพงสวยงามเหมือนวัดพระแก้วเลยครับ สวยงามมาก อายุ 400 ปีแล้ว สวยงามมากครับ
ข้างลง
เดี๋ยวจะดูข้างในนะครับ
แปลงนี่รอบ
ครับ คุณลุงบอกว่าเมื่อ 50 ปีที่แล้วมีระฆังล้อมรอบ ตอนนี้ระฆังก็ไม่อยู่แล้ว ปรับปรุงใหม่ สวยงามมากครับ อ๋อ ไปคนละทาง <laughs> ขออนุญาตนะครับ อาจจะส่งเสียงดัง เดี๋ยว ชึบ นี่ครับ สวยงามมาก ขออนุญาต เดี๋ยวขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ เมื่อไม่มีการรบกวนท่านอื่น